คุณไม่สามารถสร้างสิ่งใหม่ๆที่ดีหรือความรู้สึกดีๆได้จากการที่คุณรู้สึกขาดแคลนรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยยากหรือรู้สึกไม่รู้จะทำอะไรดีคือรู้สึกท้อแท้เหือดแห้งขาดแคลนทั้งหลายแหล่สิ่งที่คุณจะต้องทำ up level ของความรู้สึกตัวเองวิธี up level ที่ง่ายที่สุดทำสมาธิตั้งสติจะทำให้คุณ up level ตัวเองได้ดีขึ้นถ้าคุณบอกว่านั่งสมาธิไม่เป็นคุณอาจจะนั่งอยู่นิ่งๆสงบใจเขียนอะไรก็ได้รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรดูธรรมชาติแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายให้ตัวเองสบายๆทบทวนในสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกสงบจิตสงบใจคลายเครียดเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำงานสิ่งใดก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จถ้าคุณท้อใจคุณเหนื่อยใจไม่มีทางที่จะสำเร็จง่ายๆแล้วคุณจะเครียดมากขึ้นด้วยคุณต้องปรับจิตใจถูกยกระดับทำสิ่งที่ให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นอย่าลืมสงบจิตสงบใจหางานอดิเรกทำที่รู้สึกดีรู้สึกดีกับตัวเองรู้สึกดีกับธรรมชาติรู้สึกดีกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามหรือแบ่งปันให้คนรอบข้างเพื่อนๆได้รู้สึกดีแล้วก็ประสบความสำเร็จทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายๆไปด้วยกันนะคะ